สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาชมรีวิวสวยๆ จากทางร้านตั้มออโต้ช็อปนะคะสำหรับรถลำนี้นะคะ เป็นรถ D-Max 2022 นะคะ ตัว Spark นะคะ จะเป็นตอนเดียวนะคะ มาเป็นแบบว่าเครื่อง 3,000 แบบธรรมดาสีเทาแลมโบเพิ่งรับรถมาใหม่ ๆ เลยนะคะ ก็จะมาแปลงหน้านะคะ เป็น m ิ X 2023 นะคะ แปลงเตี้ยนะคะ อะไหล่แปลงก็จะมีตั้งแต่ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าอะไหล่แท้เบิกใหม่เลยนะคะ ชุดกันชนนะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ เป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่ทุกชิ้นนะคะ ไฟตัดหมอก LED ค่ะ แล้วก็ช่องลมตัดช่องลมกันชนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนคานกลางนะคะ เป็นของ m ิ X 2023 นะคะ เต็มระบบเลยนะคะ อะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้นะคะ เป็น part แท้หมดเลยนะคะ งานสีกันชนก็เป็นสีระบบ 2K นะคะ นี่กระจังแท้เบิกใหม่สีฉ่ำๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ ดูๆรับมากับฝาคาร์บอนมอนซ่านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับกันเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับตัว Spark ลำนี้นะคะ สีเทาแลมโบนะคะ งานกันชนนะคะ เป็นกันชนสนิทนะคะ ติดตั้งเข้ารูปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ งานสีก็เป็นสีระบบ 2K นะคะ นี่ให้ดูงานใกล้ๆเลยนะคะ นี่ทรงรอบคันกันนะคะ ว่า รับกันกับชุดแปลงหน้าได้ลงตัวขนาดไหนนะคะ นี่ก็จะรับกับแม็กกับยางนะคะ เป็นแบบนี้เลย ทรงสวยๆนะคะสำหรับตัว Spark ลำนี้นะคะ แต่งหล่อแต่งเท่ๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงรอบคันนะคะ ไฟท้าย LED ค่ะ 2022 นะคะ ตัวรมดำนี่รับมากับฝาท้ายคาร์บอนเหมือนกันนะคะ ลาย2มอนซ่าค่ะ สวยๆเลยนะคะหนึ่งลำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สีเทาแลมโบนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม 14 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ทักแชท add ไลน์นะคะ 0838947603 นะคะ ติดต่อที่ช่างตั้มโดยตรงได้เลยค่ะ งานสวยๆเนียนๆนะคะ ฝากร้านตั้มออโต้ช็อปไว้เป็นแนวทางนะคะ ในการแปลงหน้าในการแต่งรถหล่อๆของรุ่นทุกรุ่นเลยนะคะ ฝากร้านเราด้วยนะคะ เรามีผลงานให้ชมรีวิวนะคะ ทางหน้าเฟซหน้าเพจนะคะ ช่องทาง TikTok YouTube นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปชมผลงานของทางร้านได้เลยนะคะ ฝากหน้านี้ไว้พิจารณาอีกหนึ่งหน้านะคะ เป็นแนวทางสำหรับการแปลงหน้าการแต่งรถนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ